สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับใครที่กำลังมองหาเลื่อยยนต์คุณภาพราคาไม่แพงวันนี้ผมจะมาแนะนำเลื่อยยนต์แบรนด์มิตซูควายเหล็กนั่นเองนะครับวันนี้จะมาเปรียบเทียบกันอยู่ 2 รุ่น ซึ่งได้แก่รุ่น ZB 3800 นะครับแล้วก็รุ่น ZB 5200 เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับเลื่อยยนต์รุ่นนี้นะครับแรงม้าก็จะอยู่ที่ 0.9 แรงม้าบาโซ่ 11.5 นิ้วขนาด 38 cc นะครับอัตราเร่งสูงสุดอยู่ที่ 3,000 รอบต่อนาที สามารถที่จะรองรับบาโซ่ได้ถึง 18 นิ้ว ในส่วนของน้ำมันสามารถเติมได้ทั้งน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 เบนซิน 9195 นะครับสำหรับเลื่อยยนต์รุ่นนี้เป็นรุ่นระบบผ้าปั๊ม ซึ่งถ้ามองในส่วนด้านหลังก็จะมีลูกยางปั๊มอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ข้อดีของลูกยางปั๊มก็คือช่วยให้น้ำมันไหลเข้าสู่คาบูได้ง่ายนั่นเองนะครับ จะช่วยให้เราสตาร์ทติดง่ายสำหรับเลื่อยยนต์รุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะตัดได้ 360 องศาเลยนะครับ น้ำหนักเบาอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลกรัมนะครับ เหมาะสำหรับนำไปตัดไม้ทำฟืนเผาถ่านนะครับ หรือว่าตัดแต่งกิ่งไม้ในสวนนั่นเอง ต่อไปเรามาดูสินค้าตัวที่2นะครับสำหรับสินค้าตัวที่ 2 ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า ZB 5200E นะครับสำหรับเลื่อยยนต์รุ่นนี้แรงม้าก็จะอยู่ที่ 0.9 แรงม้า บาโซ่ก็จะอยู่ที่ 11.5 นิ้ว ขนาด 52 cc นะครับสำหรับเลื่อยยนต์รุ่นนี้เป็นระบบไดอะเฟรมนะครับ ก็คือสามารถที่จะสตาร์ทได้เลย เพียงแค่เปิดสวิตช์แล้วก็ดึงโช้คเท่านั้นใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้น สามารถที่จะนำไปตัดไม้ที่มีขนาดใหญ่ได้ เพราะสามารถที่จะรองรับความยาวของบาโซ่ได้ถึง 22 นิ้วนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนำไปตัดไม้สำหรับทำฟืนเผาถ่าน ล้มไม้หรือว่าตัดแต่งกิ่งต้นไม้ผลไม้ในสวนนะครับสำหรับน้ำหนักเลื่อยยนต์ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5.5 กิโลกรัม ทั้ง 2 รุ่นมีข้อดีคือระบบช่วยสตาร์ทให้ง่ายขึ้น หรือที่เราเรียกว่า Easy Start นั่นเองนะครับ ช่วยให้เราดึงสตาร์ทติดง่ายไม่ปวดมือนะครับสำหรับใครที่มองหาเลื่อยยนต์ที่คุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับ ผมก็แนะนำสินค้าทั้ง 2 รุ่นนี้ ซึ่งได้แก่รุ่น ZB 3800 นะครับและรุ่น ZB 5200 เป็นแบรนด์ของมิตซูควายเหล็กนะครับเลื่อยยนต์ทั้ง 2 รุ่นนี้มีอะไหล่รองรับทั้งหมดเลยนะครับ มีทุกชิ้นแล้วก็ราคาไม่แพงสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะสั่งซื้อเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมาก โดยเจ้าตัวเล็กก็จะอยู่ที่ 2,490 บาท มีค่าจัดส่ง 100 บาท แบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ในส่วนของสีดำตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 2,790 บาท มีค่าจัดส่ง 200 บาท แบบเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสั่งซื้อสินค้าทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถที่จะแชทเข้ามา หรือว่าโทรเข้ามาตามที่อยู่ที่โชว์อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามชมวิธีการใช้งานของเลื่อยยนต์ตัวนี้ได้นะครับ